โอ้นี่เขาอยู่สู่ยุคสมัยใหม่ครับนี่เห็นบ่ตะกร้าเพิ่นพายนี่ก็จะเป็นตะกร้าพลาสติกแหละครับนี่ตะเกานี่ก็เป็นแนวสานไม้ไผ่สานหวายสานหยังแต่นี่ก็เป็นตะกร้าพลาสติกล่ะ อืมอืม อันนี้เขาแม่นโตเมืองบริคันแม่นบ่
บ่ฮู้จะเล่า
บ่ฮู้ลาว บ่ฮู้ความลาวว่าซั่นเอ้า คือสาวเวียดครับบ่ฮู้ความลาว <laughs> อีหยังหั่น
ใกล้
ไก่เอาไปยัง
เอาไปต่อ
บ่ มันห้องแล้วใดมันห้องแล้วใด
มอง
<laughs>
เวีย
One two three four five
หาก่อนนะ
แม่นแล้วหาก้อน เอานี่ของฝากของฝาก
เอาเจอ
อย่าไปต่อไก่ยันเมื่อย
อ่านั่นแหละ
<laughs> มันห้องจังไดก็จำต่อ <laughs> โอ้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 รถซิ่งรถซิ่งตามกัน โอ้ขายดีแฮะเว้ยจนเอามาเพิ่มเว้ย ไปบ๊ายบาย <laughs> รถใหญ่ขึ้นบ่ได้ก็ต้องจอดครับแห้งบ่ถึง บ่มั่นใจเลยว่ะ โอ้ ย เฮ้ย ขออนุญาตเด้อยังครู
บาทรถดีเด้อ เอ็ดบาทรถ มือได้ให้บาทรุดมือหนทางได้เลยผ้าให้คือกัน รักษาไว้ดีๆผ้ากันรุดได้
<laughs> บาดหลุดมือ
โย คีติคายุโกภาวะอภิวาทนาเสเนสเนจังวุฒปัญจานิโนจตารโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังทุกขปัตตาจนิทุกขพยปัตตาจนิปัญญาสุขปัตตาจนิโสกาวันตุสัพเพปิปะเนโนเอตาวตาจะอัมหิหิสัมปาตังปุญญาสัมปาทังสัพเพเทวะอนุโมทันตุ
อยู่ดีมีแรง
โดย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 
แข็งแรง
โดย
อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย
สา
ร่ำรวย สาธุ
ธุลูกก็เช่นเดียวกันเด้อ
เช่นเดียวกัน
มีแห้งก็พอ
ก็อยู่ดีมีแรงสุขภาพ
อืม
มา
เข้มแข็งห้าวหันมั่นยืน
ภาพแข็งแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันแหละ
พรใดที่ประเสริฐสิ่งใดที่ล้ำเลิศจงเกิดมีแก่ลูกปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมใจมักใจปรารถนาเด้อลูกเด้อสาธุสาธุเอาบุญร่วมกัน
แหละ
สาธุ
สาธุ
บรรยากาศตอนเช้าๆเมืองปากซันริมโขงครับ
โดยโดย
ตรงข้ามจังหวัดบึงกาฬ
โดยโดยโดย
กะวัฒนธรรมประเพณีก็บ่ได้แตกต่างกันเนาะอันเดียวกันเป๊ะเลยล่ะ
บ่บ่แตกต่างลูกแตกต่างกันเพราะว่าอันอยู่ฝั่งนั้นกับเฮาก็แม่นคนอีสานอันเดียวกัน
อืม คือกัน อันเดียวกันนี่ล่ะอืม
อันเดียวกัน
กินข้าวเหนียวคือกัน
ลูกมาแต่พ้นบ่เขาหน่อย
ฮะ
ลูกมาแต่พ้นหวา
โดย
อันเดียวกันลูกฮักแพงกัน
แม่นแล้ว
ไปพุ่นกินปลามาพีกินข้าวพ่อแม่เขาเคยเว้าผ่านมา
แม่นแล้ว ถูกต้องเลย ไปพู้นกินปลามาพี้กินข้าว แม่นความเฒ่าแม่เพิ่นครับบัดนี้
แม่นได้เราสร้างความดีก็ดีลูกฮักแพงกัน
อืม อืม แม่นความเพิ่นอดีครับ
แม่นแล้วบ่ลูก ขอบใจ
โดย บรรยากาศตอนเช้าๆครับ รับศีลรับพรไปนำกันครับ ริมโขงครับ เมืองปากซัน แขวงบริคำไช ตรงข้ามกับจังหวัดบึงกาฬ กะวัฒนธรรมประเพณีก็บ่แตกต่างกันไปพู้นกินปลามาพี้กินข้าวคือเฒ่าแม่เพิ่นว่าล่ะครับ ฮักแพงกันไว้ครับ ไปไสก็มีแต่พี่แต่น้องครับ นี่แหละครับบรรยากาศถือว่าค่อนข้างจะอบอุ่นดีครับ มาอบอุ่นอบอุ่น เพราะว่า มันก็เป็นประเพณีอิหยังที่แบบว่าคล้ายคลึงกัน บ่แตกต่างกัน มาเห็นวัฒนธรรมเห็นประเพณีแบบนี้ก็ ชื่นใจดีครับ ชื่นใจ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวก็ถ้าไปรับบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าครับ เขยลาวครับ ผมพามาเบิ่งครับ ปากน้ำซัน โอ้ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปากน้ำซันเลยครับ จะเป็นน้ำแดงๆ น้ำขุ่นๆไหลมา เพราะว่าน้ำมันขุ่นๆไหลมาจากพื้นที่สูงครับ ไหลลงมาจาก พื้นที่สูงแล้วก็ไหลลงสู่น้ำโขงครับ น้ำก็จะเป็นคนละสีนิดนึงครับ อันนี้ก็เป็นน้ำโขงนะครับ ตรงข้ามก็เป็นจังหวัดบึงกาฬ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อืม แล้วเขาบอกว่าโซนนี่โซนริมโขงนี่ก็จะมีตลาดด้วยครับ ตลาดกลางคืนนะ ตอนค่ำๆอะนะ ขายแนวกินแนวอยู่แนวอยากนะครับ ไว้ย่างเล่นย่างหัวไปเลาะไปสินะครับ โอ้ เขตวังสงวนว่าซั่นเขตวังสงวนนี่ก็คือห้ามหาปลาเลยครับ ก็ครั้งแรกครับครั้งแรกที่ได้มาสัมผัสที่ได้มาเบิ่งครับ สำหรับสภาพอากาศเนี่ยผมเบิ่งแล้วก็น่าจะบ่แตกต่างกันครับฝั่งเมืองปากซันกับฝั่งบึงกาฬหรือว่าฝั่งจังหวัดต่างๆที่อยู่ริมริมแม่น้ำโขงก็จะเป็นสภาพอากาศเดียวกันกับทางสปป.ลาวคือกันครับเห็นบ่ครับมานี่ก็พ้อครับวัฒนธรรมประเพณีที่สวยงามครับก็ทุกๆเช้ามาใส่บาตร อ่าเห็นบ่ครับ ใส่บาตรยามมื้อเช้าครับก็ เป็นบรรยากาศเป็นวิถีแบบ สโลว์ไลฟ์อีกแบบหนึ่งครับตื่นเช้ามา ใส่บาตรทำบุญก่อนที่จะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน เลิศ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  ก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆครับเห็นอยู่ตลอดทางเลยครับ บ่ว่าสิ ฤดูกาลใดๆปีใดๆยุคใดๆสมัยใดๆครับพี่น้องทางสปป.ลาวก็ยังคงยึดถือประเพณีวัฒนธรรมไว้ แบบดีงามครับใส่บาตรยามมื้อเช้า นี่ <laughs> ไปเบิ่งวิถีเบิ่งบรรยากาศริมโขงแล้วก็มาหาแนวอยู่แนวกินครับของกินของยากครับ ร้านขายปิ้งไก่เมืองปากซัน บ่ได้มีแต่ปิ้งไก่นะครับปิ้งหมูปิ้งปลาเพิ่นก็ขายขายหมดคุอย่าง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็พอได้กินได้อยากอยู่แถวนี้แหละครับ อึบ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 อาหงอาหาร ซื้อไปขายซื้อไปกินอันนี้ก็ แล่นมื้อหนึ่งนี่ว่าแม่นร้อยสองร้อยโลครับรถพวกนี้รถพุ่มพวงแม่นบ่แม่ค้า แม่นบ่ แล่นหลายร้อยลักอยู่แม่นบ่รถเพิ่นนี่ เจ้าบ่แล่นหรือว่าผู้ใด
แลนเอง
ฮะ เจ้าบ่ขับหรือผู้ใดขับ
ค่อยขับเอง
บ่ป๊าดไปตามหมู่บ้านหั่นน่ะ กระดอกกระเดี่ย มาหาแนวกินคือกัน ทั้งผู้ซื้อไปขายทั้งผู้ซื้อไปกิน
นั่งเลย
เอาหมดเลยเด้อหมกป่าเลยเด้อ
อืมเดี๋ยวนี้เพิ่นแพ็คไปขายครับนี่เพิ่นฟ้าวเด้ครับ
แอนมาให้นี่เด้อแอน เอาร้านตัดไผ่ก่อน แค่ควรจะว่าจะอะไรก็ คุณบอกว่า
อืม จนได้หายเองบ่
หกล่างไหม
บ่ทันน่ะหายเองเลย
แม่ให้
เออ มันสิเสร็จสวยเด้ครับถ้าเกิดช้านี่บ่ได้บ่ทันขายเพิ่นลูกค้าเพิ่นท่ากินอยู่ ก่อนเขาสิไปไร่ไปนาเขาก็สิท่ารถพวกนี้แหละครับคนตามหมู่บ้าน
หายเองหายเอง
<laughs> จนได้หายเองเนาะ
ขายดีขายดี
ขายดีขนาดเลยเฮ็ดนำบ่ทัน เอาเบิ่งทางนี้ซะก่อน มีหยังขาย ควันตรวจๆกินหยังได้มื้อนี้ จักสิกินหยังครับบัดนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆลืมข้าว
เขายืมเขายืมที่
เขายืมมันไข่เด้เขาส่งคืนนั่นแต่เขาบ่ยืมนี่ติเขาสิเอาไปเลยติเสียบกุญแจรถไว้ในรถเออ
ข้าวกำลังกินข้าว
<laughs>
สิบอันก็เจ็ดหอมลาบัน
อันนี้เป็นเป็นทั้งพ่อค้าเป็นทั้งแม่ค้าเป็นทั้งอันนี้เนาะเป็นทั้งลูกค้าเนาะ
ผ้านั่น
เฮ็ดเอาเองเลยจักผักจักหญ้าตักเอาเลย
ขาเข้าอันนี้เท่าไหร่อัน
โอ้
เจ้าเจ้าเจ้าไล่อ่ะ
ไปบ่ทันตักเอาเองเลยตักยัดเอาเต็มถุงอะนะลูกค้าจังหลายไปฮอดพุ่นเขาสิว่าโอ้แม่ค้าคนนี้ให้หลายเขาสิว่า
หลายที่ปกติ
<laughs> สมนาคุณลูกค้าเด้ โอ้ย
จ่องอันเดียวเขาอยู่ปะ
ตักเร็วได้หลายตักช้าได้น้อยครับก็ยมเอายมเอาครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ
แบบนึง
ขายอาหารปากซัน แม่ค้าใจดีให้ตักเอาเองเลย
ดีมันใส่คน เข้ามาใส่ คน
อยู่ใส่นายโยเอาอย่างไง
โอ้แล้วบ่คือบ่ตักบัดนี้พ่อค้า
อันมันมันบ่หลาย
<laughs> มันบ่หลายเด้
แม่น คนบ่หลาย
เออ
โอ้จะบ่มาถึงตอกเขายากก็แท้ว่า
แม่นบ่มีญาติกว่านี้อีกบ่
เอออันนี้มันน้อยเอาไปหมดแล้ว
ป้า พอแล้วข้าจะไปรอริมโขงอยู่หั่นนี่ ไปเบิ่งพระใส่บาตรมาเอ้ยไปเบิ่งยาคูบิณฑบาตตอนเช้า
พวกเต้าเขาอะไรไป ใส่น้ำมันกาเต้า
นี่แหละครับเป็นบรรยากาศวิถีตลาดเช้าเมืองปากซันครับ
แปด เอาโลดเอามา
เอาล่ะครับก็ถือเป็นบรรยากาศเป็นวิถีครับ ยามมื้อเช้าครับบรรยากาศตอนเช้าๆตลาดเช้าเอ่อ เมืองปากซันครับ บ่ว่าแต่ริมโขงครับมาในเมืองก็ยังเห็นครับ บ่ว่าแต่รวยบ่ว่าแต่จนบ่ว่าแต่ทุกข์บ่ว่าแต่ยากครับ ถ้าเห็นยาคูถ้าเกิดยามใส่บาตรก็ต้องได้ใส่บาตรครับทำบุญก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ยังคงยึดถือมาอย่างยาวนานของพี่น้องทางสป.ลาวทางไทยทางพม่าทั่วอาเซียนล่ะครับคนที่นับถือศาสนาพุทธครับก็ต้องดำเนินชีวิตอยู่กับนี่แหละครับ วัฒนธรรมประเพณีที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี่ครับก็คือพิธีการใส่บาตรยามมื้อเช้าครับหยาดน้ำขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเพื่อเป็นสิริมงคลในการ ใช้ชีวิตในการทำงานต่อไปครับ เฮ็ดหน้างามเด้อข้อยถ่ายคลิป <laughs> หลังจากไปซื้อกับข้าวกับน้ำเลาะโค้งมา เลาะโค้งมาก็มาเติมน้ำมันครับบัดนี้ สามสิบฮอดบ่ห้าสิบ ให้มันได้ห้าสิบได้บ่ อ่ะ อุ๊ย ไปติดไว้ก่อนเด้อ <laughs> หัวฮือๆ ตอนนี้ผมก็เลาะออกมาทาง บริคันครับเมืองบริคันครับซึ่งห่างจากปากซันประมาณยี่สิบลักครับหรือว่ายี่สิบกิโลครับ ก็น่าจะเข้าเขตบริคันแล้วครับตอนนี้ น่าจะฮอดแล้วนะครับวันนี้ ก็เริ่มจะมีเมืองมีรถ มีล่าหลายแล้วครับ เมืองบริคันแขวงบริคำไส้สปป.ลาวครับ น่าจะเป็นเมืองบ่ใหญ่นะครับ บ้านพักมีอาหารมีทุกสิ่งทุกอย่างมีตลาดน่าจะมีครับ เป็นเมืองเหมือนจะ เหมือนจะเป็นเมืองท่ามกลางภูเขาเลยครับเพราะว่าเลี้ยวข้างหน้ามีแต่ภูเขาเลยแล้วเมื่อก่อนถือมากก็ขึ้นเนินมาหน่อยนึงครับ ขึ้นเนินมาหน่อยนึงโอ้ยรถหลายจ้ะ เมืองบริคันแขวงบริคำไส้ โอ้บรรยากาศ ได้ฟีลได้บรรยากาศอีกแบบนึงครับบ่เคยมาครับ บอกก่อนเลยว่าเมืองใดบ้านใดเมืองใดที่บ่เคยมาเนี่ยก็ จะมีอาการตื่นเต้นเป็นธรรมดาครับบ่ว่าแต่ไผครับผมว่าทุกๆคนก็จะเป็นคือผมคือกัน โอ้นี่เขาอยู่สู่ยุคสมัยใหม่ครับนี่เห็นบ่ตะกร้าเพิ่นพายนี่ก็จะเป็นตะกร้าพลาสติกแหละครับนี่แต่เก่านี่ก็เป็นแนวสานไม้ไผ่สานหวายสานหยังแต่นี่ก็เป็นตะกร้าพลาสติกล่ะ อืมอืม ซื้อเครื่องซื้อของครับตลาด บริคันครับอู้ตลาดทางในด้วยนั่น มีตลาดทางในพร้อมเดี๋ยวเขาไปเบิ่งจักหน่อยครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปเบิ่งพอเลาะดีจักหน่อยครับ เบิ่งเอาฟิวเอาฟิวจักหน่อยกัน กินอันนี้ซะบ่วะ ข้าวจี่ปาเตะ เอาของข่อยอันหนึ่งเด้อ
ไปจ้ะ
ฮะ อันนี้เขาแม่นโตเมืองบริคันแม่นบ่
บ่ฮู้จะเล่า
บ่ฮู้ลาว บ่ฮู้ความลาวว่าซั่นเอ้า คือสาวเวียดครับบ่ฮู้ความลาว
เมืองบริคัน
บริคันเลยเนาะ คันคันไปอีกเด้ซะ
ไปโคกาฮอดผ่านเมืองก็กับเมืองบริคันเมือง
พาเมืองนี่กับบริคันนี่อันเดียวกันบ่
อันเดียว
โอ้อันเดียวกันแต่ว่าเป็นชื่อซื่อ
เมืองเดียวกัน
เป็นแต่ไปเที่ยวบ่เป็นแต่ไปเบิ่งบ่
บ่ได้ไปโดนนะเด้
บ่ ของเฮาบ่
เออ
สิบสอง
สิบสอง เห็นแล้ว <laughs> เอาแล้ววะสั่งแล้ววะ เอาอีกอยู่วะ
เดี๋ยว
สิบสอง โอ้ตายแต่ หนึ่ง สองพี่ ชาวเวียดนามครับขาย
สิไปพุ่นบ่
หึ
ไปเที่ยวพุ่นบ่ข้ามเมือง
มีมีของขายข้างทางบ่ บ่ ก่อนจะฮอดผาเมืองค่ะ
มี
บ่
เบิ่งไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านไปอยู่ก็จะฮอดผาเมือง
ขาย บ่เขาขายประมาณใด
ฮะ
ของขายเขาประมาณใด
สำคัญนี้แหละ
อ๋อก็ขายพวก
อืม
เรื่อยไปของบ้านๆมีบ่
ของบ้านก็ต้องขาย
พวกผักมีข้างทางบ่นี่นะ
ขายตำบักหุ่งขายปิ้งซีนปิ้งอยู่นี่แหละขายขายทอดขาย
โอ้ข้างทางมา ขายทอดขายปิ้งซี้นขายข้าวเหนียวไปสั่น แต่บ่มีอะบ่มีผักพื้นบ้านบ่มีหยังมาขายหรอวะบักกล้วยบักหยังมีบ่
แต่ว่าบ่ได้ไปโดนแล้วก็ทีนี้ว่าแถวนั้นก็จะปลูกผักงามกว่า
บ่ เออผาเมืองครับ
งามจ้ะ
อันนี้ก็สาวเวียดนามบ่ ขายข้าวจี่ปาเตะ น่ารักบ่
เวียดนาม
งามบ่
งาม
งามเนาะ <laughs> ธรรมดาครับ คนงามครับ ไปไสกันทางนี้ ไปทางใด
ไปสวน
ไปสวน เอานี่แนวฝากสาวน้อย <laughs> นั่งจะรอ
บ่เอาอะ
เอาบ่ลูกฮะอยากอายเอ้ยสาวน้อย อยากอาย ไปสวน เดี๋ยวเฮาสิซื้อเอาใหม่ดอก <laughs> ไปสวน ไปไกลบ่ขึ้นภูบ่
ไกลก็ไกลเติบ
อืมไกลเติบ
สองชั่วโมงนี่แหละ
ฮะ
สองชั่วโมงนี่แหละ
ป๊าดไปนอนคืนบัดนี้ฮะนี่คันสองชั่วโมงนานว่าแล้วป๊าดขึ้นภูเลยบ่
ขึ้นก็
อืม
ทำเพื่อนหลายเด้
ฮะ
ทำเพื่อนหลาย
บ่ทางเปื้อนลาย โอ้อีหยังหั่น
ใกล้
ไก่เอาไปยัง
เอาไปต่อ
บ่มันห้องแล้วใดมันห้องแล้วใด
มอง
<laughs> โอ้ไก่ไปต่อเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาของตอด เอาให้อีกแน่ห้าอัน ท่านบอกว่าห้าอันวะสิบสอง
เวีย
one two three four five
หาก่อนนะ
แม่นแล้วห้าก้อน ไวๆเด้อสิฝากเล่าสิให้เล่าไวๆ
ก็
เออ
nếu vừa điện thoại đã mà ngập chắc ít chứ léo là nó ở bên mà té được.
ก็รู้สึกว่าคนสิพลุกพล่านครับเศรษฐกิจสิดีจักหน่อยครับบริคันนี่น่าจะเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนหลายครับเฮ็ดปลูกมันปลูกอ่าปลูกบักผลไม้จังซี้นะก็คืออย่างเช่นบักนัดนะครับน่าจะมีนะผมว่าเพราะว่าพื้นที่ก็ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ภูผาก็จะหลายจักหน่อยหกสิบพันเนาะพอดีเนาะโดยอ่าขอบใจเด้อเอานี่ของฝากของฝาก
โอเค
อย่าไปต่อไกลยันเมื่อย
อ่านั่นแหละ
<laughs> มันห้องจังไดก็จ้ำต่อ
เข้าใจเข้าใจ
<laughs> แบ่งกันเด้อโดยโดยโดย <laughs> ไปสวนมาสั่นทางไกลไปนอนคืนไปนอนจะคืนนี่
โอ้นอน แต่มากินเท่าไหร่
จนเมื่อยจนแล้วเวียกจังมาว่าติ
เวลเนี่ย
เออกรีดยางบ่
ไปไหม
ไปกรีดยางบ่โอ้กรีดยาง
เดี๋ยวหญ้ามันต้นแด้
โอ้มันต้นพร้อมเฮ็ดหลายอย่างอ้าคักเนาะพอได้ขายเนาะมันต้น
โอ้เวียพักลายบ่ได้อยู่เฮือนซ้ำ
ฮะ เออ
มามาแต่สวนลามีแต่มายามเฮือนซื่อๆ
ว่ายามเฮือนซื่อๆส่วนมากอยู่สวนเบิดติหั่นนี่ซุมื้อนี่โอ้ยจักหน่อยก็
ทั้งลูกทั้งเต้าอยู่พุ่นหมด
จักหน่อยสิได้ยากเฮือนอยู่พุ่นล่ะย้ายเฮือนอยู่พุ่นล่ะ
เออคำว่าได้เงินมาเนี่ยก็สิไปตั้งเงินประมาณสี่คูณหก
<laughs>
มันมาตรฐานแล้วมันอยู่ที่เลย
เอออันใครแล้วเนาะอยู่พุ่นมันไกลเนาะไปเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
โอ้มไกล
ถ้าแม่นแฮงมีไฟฟ้านี่แฮงคักล่ะ
แม่แต่ว่ายามนี้ น้ำปูนว่าทางไปอย่างยากนิดนึง
เออมันขึ้นภูคือว่าล่ะทางบ่ทันดี
มีมีตุ่มมีพวดมีอันนั้นน่ะ
อืม
ไปเนี้ย
อืม
มันบ่แม่นทางมานาปูเงมีแต่ทาง
คันคันเฮาไปผาเมืองนี่ไกลบ่
แต่นี่ไปผ่าน
แม่น
มันก็บ่ไกลปานใด
เป็นเป็นตาเบิ่งบ่เป็นเมืองเป็นหยังคือแบบนี้บ่
เออ
เป็นแบบเดียวกัน มีตลาดคือกันบ่
มีตลาด
มีตลาดคือกันอืม ก็เป็นบรรยากาศเป็นวิถีอีกแบบนึงครับก็ถือ <laughs> ไปเดินทางปลอดภัย
เมื่อก็ได้
โดยอยู่ดีมีแห้ง โอ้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 รถซิ่งรถซิ่งตามกัน โอ้ขายดีแฮะเว้ยจนเอามาเพิ่มเว้ย ไปบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายให้แน่ <laughs> โดยมือข้าอยู่บ๊ายบายพุ่นนะ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ มีหยังซื้อบ่น้อบัดนี้ บ่มีหยังมีแต่เสื้อผ้า แต่เสื้อผ้ามีแต่ของอันนั้นโอ้ตลาดใหญ่ทุกทางหลังครับเนี่ย ทางหลังกับตลาดใหม่เว้ยทางหน้าตลาดเก่าครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โอ้โอ้ โอ้พี่เด้ขายผักขายหญ้าอยู่ทางหลังพี่ น่าจะเป็นตลาดเบิดมื้อบ่ บ่มีฮอดคน ส่วนมากเขาจะอยู่ทางหน้าเบิดครับนี่ จึ๊บ อืม เติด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  โอ้โห คิวรถตัวนี้ อึบอึบอึบ ขี่พาออกมาเลย อุ้ย ผมก็บ่รู้เรื่องเลยครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปทั่วทีปไป <laughs> แต่ใครแน่ที่แบบว่ามันเป็นภาษาที่คุยกันง่ายเข้าใจกันง่ายนะครับหรือว่าจะเป็นชนเผ่าแต่ว่าบางคนเพิ่นก็เว้าลาวออกครับแต่ว่าเวียดนามก็สิเว้าลาวฟังลาวออกเป็นบางคนครับวัยรุ่นก็สิบ่ปานใดครับรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็สิพอฟังได้เว้าได้ครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นดีครับมาเจอแบบนี้ก็อบอุ่นครับเพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็นการสื่อสารที่เข้าใจกันง่ายนะครับ ก็เลยให้กำลังใจเพิ่นไปซื้อขนมให้เพิ่นร้อยบาทนี่ล่ะคือ อู้น้ำสั้นมาฮอดพี่ตัวนี้หัวน้ำสั้น โอ้น้ำสั้นคือกันตัวนี้นะ โอ้สุดยอดบรรยากาศเลยครับ มาแต่ภูแต่ผาถ้ามันลงไปนี่ก็แม่นฮอดพุ่นเลยครับนี่ ฮอดโขงเลยนะครับนี่ ไหลไปนี่ฮอดปากสั้นพุ่นละ อืมสุดยอดเลยครับ บอกเลยครับว่าตื่นเต้นครับ <laughs> บ่เคยมาบ่เคยเห็นก็เป็นบรรยากาศอีกแบบนึงครับ feel ใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นครับ เอออุ้ย ตกทาง หัวน้ำสั้นครับ ขึ้นภูครับว่านี่ รอดบ่นอข่อย รถใหญ่ขึ้นมาได้ก็ต้องจอดครับแห้งบ่ถึง บ่มั่นใจเลยว่ะ โอ้ โอ้ ยากเลย โอ้ รถล่มครับตกล่อง ตกสะเพอรถใหญ่รถล่มครับ ตกล่องรถล่มเลย นี่ให้ข่อยบ่ดอกครับ เอา ไป สู้ต่อไป ตกล่องครับดีแต่ลมบ่แห้งครับ แม่ลงซื่อ กระเป๋าเปื้อนน้ำน้อยนึงครับ จอดโดนบ่ได้ทางขึ้นภู